โวก้า
ข้ายืนอยู่หน้าเรือนนอนของหลินป๋ออี้ เมื่อมองเข้าไปในประตูที่เปิดกว้าง ก็เห็นฉากประหนึ่งภาพวาดอันงดงาม ชายรูปงามนอนพิงพนักเตียง ผมดำขลับสยายราวกับน้ำตก ใบหน้าอันหล่อเหลา ริมฝีปากซีดเซียว ดูเย็นชาและโดดเดี่ยว ตอนนั้นเองความขุ่นเคืองใจที่ข้ามีต่อหลินป๋ออี้นั้นก็ได้หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงแต่ความรู้สึกที่ชื่นชม โอ้โห คนรูปงามก็คือคนรูปงาม ถึงแม้จะป่วยอยู่ก็ยังดูดีทว่าสายตาของข้านั้นอาจจะร้อนแรงเกินไป หลินป๋ออี้คล้ายจะจับความรู้สึกอะไรบางอย่างได้ จึงหันกลับมามอง จากนั้นเขาก็ละล่ำละลักถามว่า
องค์หญิง เหตุใดจึงไม่ทรงเข้ามา
เสียงของหลินป๋ออี้ทุ้มต่ำ แหบพร่าเล็กน้อย ยิ่งเสริมให้อีกฝ่ายดูมีเสน่ห์มากขึ้น อุ๊ย ข้าชอบเหลือเกินนะ
องค์หญิง
ข้ารีบเรียกสติกลับมาและตอบกลับไปว่า อ๋อ ข้าเกรงว่าข้าจะทำให้ท่านป่วยหนักกว่าเดิม เห็นหรือไม่ว่าเขาอ่อนแอเพียงใด เพียงแค่ข้าพูดประโยคเดียวเขาก็ไอแล้ว ตอนนี้ข้ายังยืนอยู่ที่หน้าประตู มองเขาจากที่ไกลๆ แล้วก็ตะโกนกลับไปว่า หลินป๋ออี้ ข้าผิดไปแล้ว ข้าขอโทษท่าน ท่านอย่าถือโทษโกรธข้าเลยนะ เขาขมวดคิ้วมองข้าที่ใบหน้าแดงก่ำ จากนั้นก็หัวเราะ
<laughs> องค์หญิง พระองค์จะเสียงดังขนาดนี้ไปทำไมกัน ข้าได้ยินแล้ว
ข้าเบ้ปากแล้วกล่าวเสียงเบาๆว่า แน่นอนว่าข้ารู้ว่าท่านได้ยิน ข้ากลัวว่าคนของเสด็จพ่อจะไม่ได้ยินต่างหาก ท่านก็พักผ่อนให้ดีเถอะ ร่างกายอ่อนแอถึงเพียงนี้ ข้ากลัวว่าแค่หายใจก็อาจทำให้คุณชายหลินป่วยได้ ข้าเอ่ยวาจาเหน็บแนม ทว่าในใจกลับรู้สึกดีมาก แล้วก็โบกมืออย่างไม่ใส่ใจ
ที่แอปพลิเคชัน Voca Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ